สวัสดีค่ะ พบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนิดนิดาวันอัศวทวีโชค Nid Mahuizhen ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นิดนำคำว่าพจนานุกรมมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ คำว่าพจนานุกรมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะพูดเป็นภาษาจีน เราจะพูดได้ว่า词典词典และถ้าเกิดว่าเรานะคะจะพูดเป็นประโยคง่ายๆ อย่างเช่น เด็กนักเรียนนะคะจะต้องใช้พจนานุกรม เราจะพูดได้ว่า学生要用词典学生要用词典学生ก็คือนักเรียนนะคะ要แปลว่าต้องการค่ะ用แปลว่าใช้ และคำสุดท้าย词典แปลว่าพจนานุกรมนั่นเองค่ะ รวมกันทั้งประโยคนะคะ学生要用词典นักเรียนต้องใช้พจนานุกรมค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนิดนิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ 再见。